ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญสิ้นให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ช่วยค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป กราบนมัสการพระอาจารย์มหาประเสริฐพัทธจาโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าแพ่ง ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ เรียน เรียนคุณอนนท์ พาโนชิตประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมด็อกเตอร์กรภพ สีสัน พิธีกร ได้รับฉันทานุมัติจากครอบครัวเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติในการประกาศเกียรติคุณประวัติและคำไว้อาลัยเพื่อท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาทราบโดยสังเขป ดังนี้ครับ คุณแม่ปุณยพร ศรีบุญเรือง เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ จังหวัดลำปาง ในปฐมวัย เมื่อจบการศึกษาในระดับประถมศึกษาแล้ว จึงได้ย้ายไปศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร โดยมีคุณยายสง่าเป็นผู้ส่งเสริมและสนับสนุนในทุกด้าน คุณแม่ปุณยพรเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและขยันอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ท่านได้ทุ่มเทกายและใจเพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ จนสำเร็จการศึกษาตามลำดับ จากมัธยมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา คือ จบจาก จบปริญญาตรี คณะแพทยคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จบอนุปริญญาสาขาการพยาบาลสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดล ครั้นสำเร็จการศึกษาตามเป้าหมายแล้ว จึงได้บรรจุเป็นพยาบาลทำงานเรื่อยมา คุณแม่ปุณยพรได้ทำหน้าที่ของการดูแลรักษาผู้ป่วย ด้วยใจเมตตา ปรารถนาดี เพื่อช่วยให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากอาการเจ็บป่วยทรมานต่างๆนานา ท่านมีความขยันและรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างหาจุดบกพร่องมิได้ จึงเป็นที่รัก ของเพื่อนร่วมงานด้วยกัน คุณแม่ปุณยพรได้สมรสและให้กำเนิดสายโลหิตหนึ่งคน คือนางสาวกัญชลาไกรลาศสิริ ปัจจุบันทำงานพนักงานสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ การทำหน้าที่พยาบาลต้องตื่นตัวตลอดเวลา จึงทำให้ภาวะอารมณ์ตึงเครียดบ้างบางเวลา ดังนั้น ท่านจึงได้หาวิธีการผ่อนคลายด้วยการทำอาหาร ปลูกต้นไม้ ชมธรรมชาติ จนกลายเป็นอุปนิสัยที่คุณแม่ชื่นชอบเรื่อยมา โดยเฉพาะการทำอาหาร คุณแม่ได้ไปเรียนวิธีการทำอาหารเพิ่มเติมอีก จึงทำให้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษอีกแขนงหนึ่ง อาหารใต้รสจัด ผัดทอดต้มแกง อาหารอีสานชัดแจ้ง รสดีถูกใจ อาหารเหนือยกให้ กลมกล่อมถูกปาก ภาคกลางหาตัวจับยาก ไร้เทียมทานทุกเมนู จากวิกฤตความตึงเครียด จึงเป็นโอกาสสร้างสุนทรียารมณ์ให้ตนเอง เป็นผู้มีจิตใจดี สุนทรียารมณ์สนุกสนาน มีสัมพันธ์มิตรภาพ และการปลูกต้นไม้อีกอย่างหนึ่ง ที่คุณแม่ได้รับการเรียกขานว่า ราชินีมือเย็น ปลูกอะไรก็สวย ปลูกอะไรก็งาม สวยทั้งดอก งามทั้งผล ความเป็นผู้มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณานั้น ปรากฏให้เห็นเป็นประจำในช่วงเวลา กล่าวคือ ไม่ว่าจะไปไหนไหนก็ตาม คุณแม่จะพกอุปกรณ์พยาบาลติดรถไว้ตลอดเวลา ท่านเล่าให้ฟังว่า ถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด เราจะสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ทันท่วงที ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณแม่จึงเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณแม่จึงเป็นนักเสียสละชั้นเลิศ คุณแม่จึงเป็นแบบอย่างผู้ประเสริฐ จึงได้รับการเทิดทูนพระคุณแม่ด้วยบทประพันธ์ที่ว่า ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดจริงกว่าสิ่งใด ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี ในปัจฉิมวัย เมื่อสามปีให้หลังถัดจากนี้ คุณแม่ปุณยพรได้รับการตรวจสุขภาพและพบว่าเป็นมะเร็งรังไข่ จากนั้นจึงเข้ารับการผ่าตัดอีกสองครั้ง แม้นว่าอาการจะหนักอยู่บ้าง แต่เพราะแม่เป็นผู้มีจิตใจดีใจสู้ ทุกๆคนที่มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ มักจะกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านมีสภาพไม่เหมือนผู้ป่วยเลย แม้ข้างในคุณแม่จะป่วย แต่ข้างนอกดูแข็งแรง ทุกคนต่างให้กำลังใจด้วยวิธีการต่างๆ เช่น อยากไปเที่ยวไหนก็พาไป อยากกินอะไรก็ชวนกิน อยากทำอะไรก็ชวนทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างความสุขให้กับคุณแม่ปุณยพร จึงเป็นภาพที่ประทับใจของครอบครัวมาโดยตลอด กาลเวลาผ่านไป อาการเริ่มทรุดลงตามลำดับ คุณแม่จึงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ภายใต้การดูแลของคณะแพทย์ พยาบาล ลูก และเพื่อนๆ เป็นอย่างดี ในที่สุด คุณแม่ปุณยพรศรีบุญเรืองจึงได้จากไปด้วยอาการอันสงบ สิริอายุ หกสิบเจ็ด ปี กุศลกรรมอันใดที่ญาติสนิทสัมพันธชนคนใกล้ชิด ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่เริ่มต้นจวบจนกาลบัดนี้ ขอจงได้รวมเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย อำนวย อวยชัย ส่งเสริมสนับสนุน ให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ปุณยพรศรีบุญเรือง ได้ประสบสุขในสุคติ สวรรค์ชั้นฟ้า ตลอดกาลนิรันดร์เทิน ในลำดับนี้ ขอรับเกียรติเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความไว้อาลัย ขอเรียนเชิญครับด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สลังพลั้งพลาดต่อดวงวิญญาณของคุณแม่ปุณยพรศรีบุญเรือง บัดนี้ขอให้ดวงวิญญาณของท่านโปรดรับรู้เถิดว่าทุกคนทุกท่าน ขอยกโทษอโหสิกรรมเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรติดไปอย่างสัมปรายภพณเบื้องหน้า ปิดตำนานพยาบาลในชุดขาว ทุกเรื่องราวร้อยเรียงเสียงเล่าขาน ยอดเสียสละใจพระบริการ สู้เพื่องานสารเพื่อสุขทุกชีวา งานดูแลรักษาอาการป่วย งานคอยช่วยบรรเทาจิตอาสา งานสนับสนุนเกื้อกูล ปวงประชา งานหนักหนาพยาบาลบริการดี อันผู้คนก็ต้องดูแลรักษา ตนเองหนาก็ต้องแข็งแรงสุขี อยู่เพื่อให้ใจรักทุกชีวี สดุดีเทพีสารพยาบาลชน รำลึกไว้อาลัยรักปักดวงจิต ผู้ประสิทธิ์รักษามามากล้น ปุณยพรศรีบุญเรืองยอดบุคคล วีรชนผู้กล้าพยาบาลไทย ขอเดชะพระไตรรัตน์โปรดคุ้มครอง เทพทั้งผองคุ้มกันแม่นั้นไว้ นำวิญญาณสู่สวรรค์สักคาลัย สุขสดใส ตลอดกาลนิรันดร์เทิน สัพพะปาปังวินัสตุ อโหสิกัมมังภวันตุเม กราบขอบพระคุณทุกท่านเรียนเชิญนั่งลงครับ